สอนตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ด้วย Canva ผ่านแอปพลิเคชัน Canva บนมือถือ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเราก็ได้คลิปวิดีโอออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากที่ Canva เขาได้มีการอัปเดตโปรแกรมใหม่ล่าสุด เขาก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่ออกมาใหม่เยอะแยะเลยนะคะ และถ้าคุณยังไม่รู้ว่า Canva เวอร์ชันใหม่เนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้าง คุณสามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ หวานได้ทำคลิปอัปเดตให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ และหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่หวานรู้สึกว่าน่าจะช่วยทำให้ทุกคนสามารถตัดต่อคลิปสั้นได้แบบง่ายๆ ผ่านมือถือก็คือฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Magic Video ค่ะ ซึ่งถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ชอบถ่ายคลิปวิดีโอด้วยมือถือ แล้วอยากที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ลงโซเชียลมีเดีย หวานคิดว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยคุณน่าจะชอบค่ะ และถ้าคุณอยาก support ช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ ก็แค่กด subscribe กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา แค่นี้คุณก็สามารถ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้ง่ายๆแล้วค่ะ และถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟหวานนะคะ คุณสามารถกดที่ปุ่มจอยด้านล่างนี้ เพื่อ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เริ่มจากกดเข้าที่แอปพลิเคชัน Canva บนมือถือได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันบน Canva นะคะ คุณต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งแอป Canva เนี่ยนะคะ ก็มีสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ หลังจากเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นพอเปิดเข้ามาหน้าแอป ในหน้าแรกเนี่ยคุณจะเจอกับที่เขียนว่า Magic Video อันนี้เลยค่ะ กดขึ้นมาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะโชว์รูปและคลิปวิดีโอที่อยู่ในมือถือของเราค่ะ เราสามารถที่จะมากดเลือกวิดีโอหรือรูปตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งก็ให้เราทำการเลือกรูปหรือคลิปวิดีโอที่เราต้องการเลือกมาหลาย ๆ ไฟล์หลาย ๆ รูปตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ไฟล์เลยค่ะ เนี่ยด้านบนนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะดูเฉพาะวิดีโอที่อยู่ในเครื่อง หรือเฉพาะรูปที่อยู่ในเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะง่ายต่อการเลือกรูปหรือวิดีโอค่ะ หลังจากที่เราเลือกรูปแล้ววิดีโอมาได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้เราไปทำการเลือกสไตล์ของวิดีโอที่เราต้องการค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีสไตล์ให้เราเลือกหลายแบบเลยนะคะ แบบ Cinematic Minimal Upbeat Chill Motivational Playful ก็เลือกตามที่เราชอบที่เราต้องการได้เลยค่ะสำหรับสไตล์นะคะ เดี๋ยวหวานจะเลือกเป็นสไตล์ chill แล้วกันนะคะ ถัดมาเรื่องของ type นะคะ เราก็สามารถเลือกรูปแบบของคลิปวิดีโอที่เราต้องการได้นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบเช่นเดียวกันนะคะ หวานจะเลือกแบบ collage ละกันค่ะ และตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขาเขียนว่า what's the topic of your video ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่หัวข้อของวิดีโอของเราลงไปได้นะคะ หลังจากนั้นก็กดที่ปุ่มลูกศรสีม่วงตรงนี้ เพื่อให้ เอ ไอ เขาช่วยสร้างคลิปวิดีโอให้กับเราได้เลยค่ะอ่าในหน้านี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะทำการ create วิดีโอให้กับเรานะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการรอสักแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะโชว์วิดีโอที่เขาสร้างขึ้นมาให้กับเราแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้ารูปแบบของคลิปวิดีโอที่เขาสร้างมาให้เราคุณยังไม่ถูกใจนะคะ คุณสามารถที่จะกดที่ปุ่มลูกศรตรงนี้ ตรงที่เขียนว่า try a different vibe ตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกเทมเพลตอื่นๆ ได้เลยค่ะ ซึ่งแต่ละเทมเพลตเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกมาใช้กับคลิปวิดีโอของเราเนี่ย เราก็สามารถกดที่ปุ่ม play ตรงนี้เพื่อดูได้นะคะว่าเทมเพลตอันนี้เนี่ยมันมีรูปแบบแบบไหนนะคะ แล้วเราชอบหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราดูแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเราชอบเทมเพลตไหนเนี่ยนะคะ เราก็สามารถกดที่เทมเพลตนั้นๆ เพื่อที่ให้ เอ ไอ เนี่ยนำเทมเพลตนั้นๆ มาใช้ในคลิปวิดีโอของเราได้เลยค่ะอ่าเราก็ได้คลิปวิดีโอแบบนี้ออกมานะคะ ซึ่งถ้าคุณยังไม่โอเค แน่นอนค่ะว่าคุณก็สามารถเลื่อนลงไปด้านล่างเพื่อเลือกเทมเพลตอื่นๆ มาใช้ในคลิปวิดีโอของคุณได้เลยนะคะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันโอเคแล้วนะคะ คุณอยากที่จะดาวน์โหลดลงไปในมือถือของคุณ คุณก็สามารถกดที่ปุ่มม่วงๆที่เขียนว่าดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าคลิปวิดีโอที่ เอ ไอ เขาสร้างขึ้นมาให้เนี่ยนะคะ มันก็โอเคแล้ว แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากที่จะแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเทคหรือว่าเรื่องของไทม์ไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถกดที่ปุ่ม go to editor เพื่อเข้าไปแก้ไขคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดปุ่ม go to editor เรียบร้อยแล้วนะคะ Canva จะพาเราเข้าสู่หน้าไทม์ไลน์แบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราอยากแก้ไขตรงไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะกดที่จุดนั้นๆ เพื่อแก้ไขได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าคลิปวิดีโอที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้แค่เอาคลิปเนี่ยมาตัดต่อให้เราแค่นั้นนะคะ เขามีการเพิ่มเท็กซ์เพิ่มเสียงเพลงเข้ามาให้ในคลิปวิดีโอของเราด้วยค่ะ และถ้าคุณสังเกตนะคะ เสียงเพลงที่เขาเพิ่มมาให้เนี่ยนะคะ กับจังหวะในการเปลี่ยนฉากเนี่ยก็ค่อนข้างไปในแนวทางเดียวกันนะคะ สิ่งนี้เนี่ยมันช่วยทำให้คลิปวิดีโอของเราดูน่าสนใจขึ้นด้วยค่ะ และหลังจากที่คุณทำการแก้ไขคลิปวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วอยากที่จะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้ลงมาในมือถือของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะมากดที่ปุ่มลูกศรตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเลือก file type ค่ะว่าคุณต้องการที่จะเซฟคลิปวิดีโอนี้นามสกุลอะไรนะคะ โดยปกติแล้วคลิปวิดีโอก็จะเซฟเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ คลิปวิดีโอที่ถูกตัดต่อบน Canva ก็จะเข้ามาอยู่ในมือถือของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ คนส่วนใหญ่คิดว่า เอ ไอ ยาก แต่จริงๆ แล้วเนี่ย การใช้ เอ ไอ ง่ายพอๆ กับการใช้ Facebook เลยค่ะ ถ้าคุณยังกลัวการใช้ เอ ไอ หนังสือเล่มนี้จะช่วยเปลี่ยนความกลัวของคุณ ให้เข้าใจ เอ ไอ แบบง่ายๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ หวานตั้งใจเขียนขึ้นมา เพื่อที่จะให้คุณเข้าใจเรื่องของการใช้ เอ ไอ แบบเบื้องต้น แบบง่ายๆ โดยหวานพยายามใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย รวมถึงวิธีการใช้ เอ ไอ แบบง่ายๆ และการหารายได้เสริมด้วย เอ ไอ ตอนนี้มีวางขายทั่วไทยแล้วนะคะที่ ซี เอ็ด ไนน์ อิน บี ทู เอส และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปค่ะ หรือสามารถสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada หรือ Facebook ของเพชรประกายได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือแบบเป็นเล่มๆแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณก็สามารถสั่งซื้อในรูปแบบของ e-book ได้ด้วยค่ะ โดยช่องทางการสั่งซื้อต่างๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ซึ่งพิเศษสุดๆนะคะสำหรับใครที่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้ว คุณจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มลับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ โดยคุณสามารถขอเข้ากลุ่มได้ง่ายๆเพียงแค่ถ่ายรูปคู่กับหนังสือเล่มนี้ แล้วโพสต์รูปใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะส่งให้หวานทาง inbox ใน Facebook Page ผู้หญิงแก้มกลมก็ได้ค่ะ และหวานก็จะทำการเชิญคุณเข้ากลุ่มลับ ที่จะมีเฉพาะคนที่มีหนังสือเล่มนี้เท่านั้นที่จะได้เข้านะคะ ใครซื้อหนังสือแล้วก็อย่าลืมส่งรูปให้หวานนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มลับนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชัน Canva บนมือถือนะคะหวานรู้สึกว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปด้วยมือถือ และอยากที่จะรวมคลิปวิดีโอรวมรูปนะคะ เช่นถ้าเราไปเที่ยวที่ต่างๆ แล้วใช้มือถือในการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ เราก็สามารถตัดต่อผ่านแอป Canva แบบง่ายๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็เก็บเป็นภาพความประทับใจในทริปนั้นๆ ได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะในการตัดต่อเลยค่ะ และถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน การใช้ เอ ไอ และการใช้ Canva ในการทำงานด้านต่างๆ การวาดรูปหารายได้เสริมทำ digital product เพื่อส่งขายตามเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอ จี และ Lemon แปด ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย